สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้กามาสวัสดีในวันที่ห้า กันยาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทาง ฮานอยมาฝากเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางสามน้อยคือเก่าเด้อค่ะเด้อแนวทางสามน้อยคือเก่าเนาะค่ะ แนวทางสามน้อยของอาจารย์บ่าวสารคามเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี่ค่ะวันที่สี่นะคะฮานอยเข้าเต็มเต็มเลยนะคะเมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยเข้าเต็มเต็มเลยเด้อค่ะเด้อ ฮานอยเข่าเนาะค่ะเนาะฮานอยเข้านะคะเข่าถึงปกติเข่าถึง วี ไอ พี เนาะค่ะเข้าตัวเน้นเข้าตัวโต๊ดเนาะค่ะเนาะ เข้าสองตัวบนเนาะค่ะสองตัวบนเข้าหกห้าแล้วก็เข้าโต๊ดห้าสามหก แล้วก็ วี ไอ พี เข้าตัวเน้นเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ้งก็ ดีใจน้ำ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ แล้วทางฮานอยอ่ะเขาบ่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอาจจะ เอฟ ซี เอฟ ซี ของช่องถุงเงินพารวยอาจจะบ่บ่ค่อยมักเล่นบ่ค่อยมักเล่นแนวทางสามน้อยบันไดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยมีคนเบิ่งเนาะค่ะ มีคนเบิ่งคลิปเมื่อวานนี่อยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนเองมั้งเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าผู้ใด เจ็ดแปด คนนั้นถ้ามีคนเล่นก็ดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อที่ ที่ได้ที่ได้แนวทางสามน้อยไปเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่ได้สองเด้งเลยเนาะค่ะสองเด้งสามเด้งเลยเนาะค่ะเนาะเข่าปกติกับเข่า วี ไอ พี เนาะค่ะถ้าผู้ใดเล่นตัวเน้นก็ได้ตัวเน้นไปเลยเนาะค่ะเจ็ดสามแล้วก็ผู้ใดเล่น ปกติก็ได้ถึงหกห้าได้ถึงสามห้าหกตัวโตดเด้อค่ะเด้อ สามตัวนี้เป็นตัวโตดเนาะค่ะเนาะสองตัวเป็นตัวตรงเนาะค่ะเราก็ได้สามห้าอีกเนาะค่ะเนาะ เราก็ได้สามห้าอีก ได้ทั้งล่างได้ทั้งบนเนาะค่ะเด้งล่างเด้งบนแล้วก็ไปได้เกตสาม วี ไอ พี อีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็มามาแล้วเนาะค่ะเนาะแนวทางบ่าวสารคามนะคะก่อนอื่นช่องถุงเงินพารวยก็ขอขอบคุณบ่าวสารคามเนาะค่ะเนาะ อาจารย์บ่าวสารคามเป็นคนจิตใจดีมากเนาะค่ะเนาะเขาเขาบอกอาจารย์บอกว่าเอาแนวทางผมไปลงได้เลยครับ คือแบบขอบคุณมากๆเนาะค่ะตั้งแต่เอาแนวทางมาลง หลังจากที่เข้ามาสิบมือติดเลยเนาะค่ะก่อนก้อนหน้านั้นลงเนาะค่ะลงสี่วันนะคะสี่วันได้นะคะหนึ่งวันหลุดสองวันหลุดนะคะแต่ หลังจากตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เป็นต้นมาเนาะค่ะเข้ามาสิบมือติดเลยเนาะค่ะแล้วก็ มาหลุดมาหลุดวันที่วันที่สามเนาะค่ะหลุดวันที่สามที่ผ่านมาแล้วก็หลุดวันเดียวเนาะค่ะแล้วก็มาเข้าวันที่สี่อีกเนาะค่ะเนาะ หลุดแค่วันที่สามมือเดียวเนาะค่ะตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เนาะค่ะเข้ามาเรื่อยๆจนมาหลุดวันที่สามเนาะค่ะหลุดวันที่สามแล้วมือนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้วันที่ห้าก็มาแล้วนะคะเป็นแนวทางสามน้อย ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อช่องถุงเงินพารวยก็เอามานำเสนอเนาะค่ะผู้ใดมากน้อยไหนก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ เพราะแนวทางมีแนวทางสามนอยมีทุกวันเนาะค่ะแนวทางสามนอยมีทุกวัน เอฟ ซี ไม่อาจจะบ่ทันรู้เนาะค่ะว่าแนวทางเขาแบบใดจังใดเนาะค่ะก็เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะซ้อมไว้ก่อนก็ได้ค่ะแต่ แต่วันนี้ห้ามพลาดห้ามเผลอเด้อห้ามพลาดห้ามเผลอเด้อค่ะบอกได้เลยนะคอฮานอยต้องดูเด้อค่ะคอฮานอยต้องดูเมื่อวานนี้ก็ย้ำไว้แล้วเนาะค่ะวันที่สี่ว่าหลุดวันหนึ่งแต่อย่าพลาดอย่าเผลอเด้อคอฮานอยต้องดูแล้วก็ได้จริงๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้จริงๆนะคะ จนเพื่อนเพื่อนของถุงเงินพารวยเนี่ยค่ะเพื่อนได้เพื่อนได้ทักมาบอกไลน์มาบอกหลังบ้านเลยเนาะค่ะว่า ว่าเพื่อนตอนนี้เราไม่เล่นไม่เล่นเลขไทยไม่เล่นเลขลาวแล้วตอนนี้เรามาเล่นฮานอยแนวทางสามนอยของเจ้าอย่างเดียวเลยนะคะเขาทักมาเนาะค่ะอุ้ยดีใจน้ำเขาเนาะค่ะเนาะเขาบอกว่าเขาเล่นแต่แนวทางน้อยเลยเนาะค่ะก็ดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะเป็นเพื่อนถุงเงินพารวยนะคะ ผู้ใดสะดวกจดจดเด้อค่ะเด้อใครสะดวกจดจดนะคะ แนวทางห้ากันยาหกเจ็ดนะคะแนวทางสามนอยนอยมีทุกวันใครชอบวันนี้ก็จัดไปใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะนะ อ้าวฟังนะคะเด่นเด่นหนึ่งกับสองเด้อค่ะใครที่ชอบหนึ่งก็รูดหนึ่งใครชอบสองรูดสองนะคะ จับคู่ จับคู่ให้นะคะแปดคู่เหมือนเดิม จับคู่ให้แปดคู่เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้า ห้าสาม ห้าสี่ จดทันบ่นอค่ะแปดคู่เด้อค่ะเด้อเพิ่นจับให้แปดคู่เนาะค่ะตัวเน้นเนาะค่ะตัวเน้นมาจากสายตัวเน้นก็ดึงออกมาออกมาจากตัวแปดแปดคู่เนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นก็ดึงออกมาแปดคู่นะคะ เน้นนะคะเน้นเน้นสามคู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดมักตัวเน้นก็จับตัวเน้นเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดมักในแปดคู่ก็จับในแปดคู่เนาะค่ะ เน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งสอง สองห้า ตัวเน้นเพิ่นเด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวเน้นก็จัดตัวเน้นไปเนาะค่ะเนาะงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้น หรือใครพอมีทุนพอจะลงทุนได้ ก็จัดแปดคู่ไปเนาะค่ะหรือใครจะเล่น นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักน้อยไหนเลือกเอาเลยเด้อค่ะเด้อใครชอบนอยไหนเลือกเอาได้เลยนะคะเลือกเอาได้เลย มาค่ะสามคู่สามตัวจัดให้สี่คู่นะคะสามตัวจัดให้สี่คู่เช่นเดิมเนาะค่ะเนาะ จดนะคะจดเลย สามตัวจับให้ที่สามหนึ่งห้า สามหนึ่งสอง สามสองห้า สามห้าสี่ ใครสะดวกแคปค่อยแคปเด้อค่ะเด้อใครสะดวกแคปเดี๋ยวค่อยแคปนะคะใครสะดวกแคป ก็ดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะดีใจกับ ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะที่ถูกเนาะค่ะเนาะก็ดีใจดีใจน้ำเนาะค่ะเพราะว่า เขาทั้งตัวเน้นและเข้าเข้าทั้งตัวโต๊ดแล้วเขาทั้งสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะเนาะช่องถุงเงินเอาตัวเลขมาลงนำเสนอก็ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้ใดมากกระจัดผู้ใดคัดกระพานเนาะค่ะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเนาะใครไม่ชอบวันนี้ก็ผ่านได้เพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะคะฮานอยมีทุกวันนะคะมาค่ะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อใครสะดวกแคปแคปด้วยค่ะเด้อ เห็นบ่เนาะโอ้ยมันเป็นเงาตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะเนาะอืม ใครสะดวกแคปแคปเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะใครสะดวกแคปแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้องวดวันที่ห้ากันยาหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีโชคดีในแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ โชคดีโชคดีในแนวทางสามนอยใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะเพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะเพราะว่าช่องถุงเงินพารวยก็เป็นช่องน้อยๆนะคะเพราะเพิ่งเอาตัวเลขลงแต่ก็ดีใจนะคะอย่างน้อยตัวเลขฮานอยของบ่าวสารคามก็เข้านะคะ ขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะ